ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตนุลักษ์หรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับ การที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเอง ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีจุดของความมั่นคงกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับสำหรับในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรจะทำอะไร ก็มักจะมีจุดของการมั่นคง แล้วก็มีจุดของความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองครับ แต่เนื่องจากอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวเสาร์ณเวลานี้ในช่วงจังหวะของวันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไป จะเริ่มโคจรพักองศา หรือโคจรวิปริตเดินถอยหลังนะครับ ส่งผลทำให้นะครับดาวแห่งความมั่นคงของคุณนะครับมีจุดของการอ่อนแอ หรือชีวิตที่คุณคิดว่าอยากจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ก็มีเกณฑ์การที่จะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือมีอุปสรรคและก็ปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้คุณนะครับรู้สึกถึงความไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่ในชีวิตได้ด้วยนะครับ เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์เองครับโคจรพักองศานั่นเอง หรือเรียกว่าโคจรวิปริตครับส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรจะเจอเรื่องสะดุดและก็ติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกรก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของเมษนะครับศุกร์ณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นเรียกว่าปลาคือตำแหน่งที่อ่อนแอนะครับแต่อิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์น้ำเมษของชาวมังกรนะครับถือว่าศุกร์ณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งขององค์เกณฑ์นะครับส่งผลทำให้ยังได้รับอิทธิพลด้านบวก หรือให้คุณด้านดีแก่ชาวราศีมังกรอยู่นะครับทำให้การงานของคุณนะครับแม้จะดูอ่อนแอ แม้จะดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ประเท่านั้นนะครับแต่อิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์ณของมังกรณเรือนเมษนะครับจะได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์คือให้คุณอยู่ ให้ผลลัพธ์ที่บวกอยู่ ให้ผลลัพธ์ที่ดีอยู่นะครับก็ยังส่งผลด้านบวกด้านดีให้ชาวรังกรนะครับมีความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่งผลทำให้นะครับการงานของชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้ แม้จะเจอจุดสะดุดติดขัดได้บ้าง แต่ในเรื่องราวของการงานก็จะมีจุดของการที่สำเร็จ และก็ยังสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่แย่ๆผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับซึ่งนะครับหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปเวลา 23:35 น.ศุกร์จะยกออกจากเรือนเมษเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี หรือตำแหน่งที่มั่นคง และตำแหน่งที่เข้มแข็งเกิดขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าครับการงานของคุณจะกลับมามีความมั่นคงอย่างยิ่ง หรือการงานของคุณนะครับจะมีคนเกณฑ์การขับเคลื่อนไปในทิศทางด้านดีอย่างมากเลยทีเดียว ใครที่คาดหวังงานใหม่ก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ใครคาดหวังตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อกูลผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเช่นเดียวกันพอพฤหัสก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ support เกื้อกูลนั่นหมายความว่าครับดวงชะตาของชาวราศีมังกรเกี่ยวกับการงานโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าเป็นจังหวะที่ดีถือว่าเป็นจังหวะที่นะครับจะช่วยส่งเสริมให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองครับมีจุดของการลงตัวมีจุดของการมั่นคงเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดใครนะครับต้องการความมั่นคงด้านการงานโอกาสหลังจากวันที่ 19 จะถือว่าเป็นจังหวะงานที่มั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองครับถือว่าการงานของคุณนะครับจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวละครับเพราะว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าเป็นตำแหน่งที่แข็งแรงและก็ตำแหน่งที่เข้มแข็งนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรคือดาวพระราหูการที่ดาวราหูของคุณนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนเมษเรียกว่าราหูอยู่ในภพพันธุนะครับคุณจะมีจิตใจในการที่อยากจะสร้างตนสร้างตัวหรือสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณนะครับจะมีโอกาสที่จะเสียเงินให้กับการที่ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่หรือมีเกณฑ์การที่เสียเงินให้กับการซ่อมบ้านซ่อมรถได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับก็คือคุณคิดแผนเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันครับทำให้นะครับคุณจะมีเกณฑ์การออมเงินเพื่อนะครับเก็บไว้ในอนาคตได้นะครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าราหูในตำแหน่งนี้นะครับติดตำแหน่งของเทวีโชคอยู่หรือจังหวะที่ราหูให้คุณแก่เจ้าชะตาชาวราศีมังกรนั่นเองครับก็ยังส่งผลด้านบวกเกี่ยวกับการเงินของคุณอยู่นะครับแต่เนื่องจากว่านะครับดาวราหูที่อยู่ในเรือนเมษตรงนี้นะครับเจออิทธิพลของดาวพุธเข้ามาเบียดเบียนตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 นี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับการเงินของคุณจะสะดุดติดขัดได้หรือการเงินของคุณจะมีปัญหาเข้ามาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเรียกได้ว่านะครับดาว2ดวงนี้เมื่อมาอยู่ร่วมกันนะครับเป็นดาวคู่ศัตรูเป็นดาวคู่แตกหักเป็นดาวคู่พิพาทนะครับหรือเป็นดาวคู่คดีความนะครับสำหรับใครถ้าเกิดมีเรื่องราวของข้อพิพาทหรือเสี่ยงเกี่ยวกับคดีความก็ต้องระมัดระวังนะครับจังหวะที่ดาวผสมผสานกันแบบนี้จะมีโอกาสที่คุณจะเจอคดีความหรือข้อพิพาททางการเงินก่อเกิดขึ้นมาได้เลยทีเดียวแหละครับเพราะฉะนั้นจุดอึดอัดด้านการเงินของชาวราศีมังกรนะครับอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 แต่พอหลังจากวันที่ 7 ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นพุธของคุณก็ยกหนีไปแล้วนั่นเองทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับการเงินของคุณก็เริ่มดีขึ้นตามมานั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะลงตัวกันเป็นอย่างดีนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างนะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 1 หรือช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นของคุณอาจจะเจอจุดสะดุดเกิดขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความรักดวงหนึ่งของชาวราศีมังกรนะครับโคจรเป็นปลาหรือตำแหน่งที่นะครับอ่อนแออยู่นั่นเองครับจึงส่งผลทำให้มีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักเดี๋ยวความรักก็ดีเดี๋ยวความรักก็แย่มันจะเป็นลักษณะของการไม่มั่นคงไม่แน่นอนเอาแน่เอานอนเกี่ยวกับความรัก ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับยังติดองค์เกณฑ์มาด้วยหรืออุดมเกณฑ์มาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรเลยทีเดียวครับเพราะว่าช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ตรงนี้ ถึงแม้นะครับจะมีเรื่องราวของการอึดอัดของความไม่มั่นคงอยู่ แต่ก็ยังได้รับโชคดีเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าคู่ครองคุณก็สามารถมีโอกาสที่จะนำโชคมาให้กับคุณได้ด้วยนั่นเองครับซึ่งความรักของคุณจะเริ่มลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 23:35 น.เมื่อดาวศุกร์จะเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของพฤษภนั่นเองจังหวะนั้นชาวราศีมังกรจะเริ่มมีความรักที่ราบรื่นขึ้น จะเริ่มมีความรักที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับรักใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะครับหรือเรียกว่าคนที่ยังโสดอยู่ ก็จะมีโอกาสได้เจอรักที่ดีๆเข้ามา เพราะว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของปุตตะ หรือภพเรือนของการเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นนะครับคุณจะมีโอกาสการเริ่มต้นใหม่ที่ดี การเริ่มต้นใหม่ที่บริบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตเลยทีเดียวล่ะครับ จึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ ถ้าคุณอยากลุ้นเกี่ยวกับการสละโสดได้เลย แล้วก็ต้องลุ้นหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ส่วนใครที่มีความรักนะครับต้องการความรักที่ดีๆ ที่ลงตัวที่มั่นคงแล้ว หลังจากวันที่ 19 มิถุนายนก็ถือว่าเป็นความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ก่อนหน้านะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 19 อาจจะจืดชืดจืดจางสลับกันไปนะครับเหมือนกับว่าเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้เดี๋ยวคุ้มดี เดี๋ยวคุ้มร้ายนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ แต่พอหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นจุดลงตัวด้านความรักกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีมังกร ถือว่าเป็นบททดสอบที่อาจจะหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณอาจจะต้องพบเจอกับขวากหนามที่เข้ามา ให้คุณต้องเผชิญแก้ไขปัญหาต่างๆ อุปสรรคก็เข้ามาอย่างเรื่อยๆเลยทีเดียวล่ะครับ การงานก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง การเงินก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ความรักก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับแต่สุดท้ายสุดแล้วนะครับในเรื่องราวของอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาก็ไม่ใช่ปัญหาที่เลวร้าย หรือร้ายแรงจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกๆปัญหาที่เข้ามาก็จริงนะครับ แต่คุณก็สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆให้พ้นไปได้ คุณสามารถเอาสถานการณ์และควบคุมสถานการณ์ที่แย่ๆให้คงอยู่เอาไว้ได้นั่นเองครับ ส่งผลทำให้ในเดือนนี้ครับในเดือนมิถุนายน แม้ว่าจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ความสำเร็จของคุณก็ยังปรากฏอยู่ หรือนะครับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก็ไม่ได้ที่จะดูแย่จนทุกอย่างนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวผสมผสานกันเข้ามาให้คุณได้ยิ้มได้เป็นพักๆเช่นเดียวกันนะครับ แล้วมาลุ้นกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่าง เช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับ แน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกัน แต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จ อีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตา หรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ